ชื่ออะไรคะ
ใหญ่ปุ๋ย
ยายปุ้ย
กินนี่สามชามเล็กน้ำสอง
อายุหกสิบห้า
เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ละคะ รุ่นที่สาม
ชามเจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่ไงทางเข้าตลาด ศาลเจ้าพ่อจุ้ยบางคูลัด สวัสดีค่ะต่ายมาตลาดน้ำบางคูลัดนะคะ ทางนี้ไปตลาดหรือเปล่าคะ ค่ะ
ยานางมันก็มาเหรอ ขายได้หลายตังค์นะ
นี่นี่นี่ร้านนี้ นู่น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 ก๋วยเตี๋ยวร้านแปะเป๋ตลาดน้ำบางคูลัด
น้ำใส น้ำใส
เข้าคิวสั่งที่นี่
จ้าสั่งได้เลยจ้ะ เอาเส้นเล็กต้มย
ก๋วยเตี๋ยวหมู ธรรมดา ยี่สิบบาท พิเศษ สามสิบบาท มีน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟ มีข้าวหมูแดงด้วย
น้องขาของน้องได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะสองชามสี่สิบบาทจ้า สองชามใส่นี่เลย
ชามละยี่สิบบาท อุ้ยเยอะด้วยนะ
ผม
บะหมี่ต้มยำแห้งหนึ่ง น้ำหนึ่ง แล้วก็เย็นตาโฟพิเศษหนึ่งชามค่ะ
ทั้งหมดสามชามนะคะ
ค่ะ
เจ็ดสิบบาทครับเย็นตาโฟพิเศษสามสิบครับ
ค่ะ เจ้าของร้านหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะคุณ
คนไหนแก่สุดคนนั้นเจ้าของ
โอ้ เป็นเตาถ่าน เตาถ่านอย่างนี้นานกี่ปีแล้วคะ
ที่ต้องสี่สิบแปดปีเนี่ย
สี่สิบแปดปี
เออนี่
อันนี้รุ่นสองรุ่นแรกพังไปแล้ว
โอ้ รุ่นสอง แม่ค้าชื่ออะไรคะ
ใหญ่ปุ๋ย
ยายปุ้ย โอ้ อายุเท่าไหร่ละคะ ขอโทษค่ะ
เล็กน้ำสอง
อายุหกสิบห้า
เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ละคะ รุ่นที่สาม
ตั้งแต่เตี่ยด้วยกี่ปีวะเนี่ยสองจาน
เกินร้อยปีไหมคะ
เกิน
โอ้ยเกินร้อยปี ก่อนหน้านี้ขายอยู่ตรงไหนมาก่อนคะ ตั้งแต่แรกเลยอะ
สองกล่องไม่มีกินจ้ะด้านนี้จ้ะ
อ๋อ เรือฝั่งนู้น
สองกล่องจ้ะ
ตลาดน้ำนี้มีนานแล้วหรือยังคะ
นานมีตั้งแต่พศหนึ่งสอง
สองพันห้าร้อยสิบสอง
ถูกต้อง
เด็ก
กี่ปีอะห้าสิบกว่าปีตลาดนะ
บ้านหนึ่ง
ทานนี่สามชาม
โอ้มีเย็นตาโฟด้วยเหรอคะ
ที่สั่งโฟวิเศษไงใช่ไหม
เอาค่ะ รับค่ะ น่ากิน
ข้าวหมูแดงใส่กล่องกล่องนึงอ่าหมูแดงใส่กล่องสองกล่อง
เนี่ยพิเศษเราขายสามสิบ
โอ้พิเศษสามสิบชามใหญ่ เส้นบะหมี่ทำเองด้วยเหรอคะ
ไม่ทำแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วแต่ก่อนทำ
ไม่ได้ทำแล้ว ใช่ พอน้ำท่วมก็เลิกทำเลยเครื่องมันพัง
โอ้
เครื่องจมน้ำก็เลยไม่ได้ทำ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับก๋วยเตี๋ยวแล้วเราไปกินกันตรงนู้น ค่ะ ค่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
อ่าใช่ค่ะสวัสดีค่ะมาทานร้านนี้ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ออกมาหลายครั้งแล้ว
ออกมาหลายครั้งแล้ว ส่วนใหญ่ทานก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก็เส้นเล็กแห้ง
เส้นเล็กแห้ง โอ้ร้านนี้เปิดมานาน
ครับ
ค่ะ ค่ะ รับน้ำอะไรไหมคะ เอาน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน อ่ะเอาเดี๋ยวรับน้ำ ได้ไหมเอ่ย ได้ค่ะ โต๊ะนี้มีคนจองแล้ว โต๊ะนู้นโต๊ะนู้น นี่ไง สั่งบะหมี่ต้มยำหมู ธรรมดา ยี่สิบ บาท น้ำชามแห้งชาม แล้วก็เย็นตาโฟ สามสิบ บาทพิเศษ จะบอกแยกไม่ออกเลยอะ สามสิบ กับ ยี่สิบ ยี่สิบ บาท ถูกมาก ดูหมูเยอะมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ดูลูกชิ้นดิ โอ้โห ตับอีก มีหมูสับด้วย นี่นี่นี่ ชามนี้สั่งแห้งมา ชามนี้ก็ ยี่สิบ บาท ชามนี้เย็นตาโฟ ชามนี้ สามสิบ บาทนะ เส้นใหญ่เย็นตาโฟ ต่างกันยังไงยังแยกไม่ออก อ๋อ ชาม ชาม สามสิบ จะใหญ่กว่า นี่ไม่ได้ปรุงอะไรนะ ทางร้านปรุงมาให้เพราะสั่งต้มยำ ต้มยำโบราณมีหมูสับ ใส่ถั่วลิสง ถั่วลิสงคั่ว ชิม หวาน เค็ม เปรี้ยวเผ็ด แต่ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ รสชาติก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะคะ บรรยากาศดี คลองน้ำใสด้วยนะ เฮ้ย ไทยไทยไทยป้าหน่อย ไทยป้า ปลาสวายเนอะ นี่ดูดูดูตับ ตับยังชิ้นใหญ่เลยอ่ะ หมูก็ชิ้นใหญ่ หนาไม่ได้บาง ไม่ได้ซอยบางด้วยนะคะ แล้วหมูนุ่ม เหมือนหมูหมักมานะคะ หมูนุ่มนะ หมูไม่เหนียวนะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ทุกวันศุกร์ กดกระดิ่งจะมีแจ้งเตือนค่ะ ดูบ้านไม้หลังนั้นดิ เก๋อะมีสามชั้นด้วยอะ รสชาติและปริมาณถือว่าดีเกินราคา ยี่สิบ บาทนะคะ อืม มีหน้าลูกค้ากินก๋วยเตี๋ยวเยอะนะ เออ ร้านนี้สวย เป็นร้านกาแฟ นี่ไงเข้าทางนู้น ขายอะไรบ้างคะ
กาแฟค่ะ
ขายกาแฟ
กาแฟชาน้ำหวานค่ะ
แต่งร้านน่ารักมากเลย ร้านดูเก่าแก่ กี่ปีแล้วคะ
ประมาณประมาณแปดสิบครับ
โอ้ ประมาณ แปดสิบ ปี
ใช่ครับ
อ๋อ ที่เห็นเป็นไม้นี่ก็คือไม้ตั้งแต่แรกเลย
แต่แรกเลยมีบางบางส่วนที่ซ่อมปรับปรุงตอนน้ำท่วมห้าสี่
อ๋อ เดิมทีเป็นบ้านคนอยู่
เป็นบ้านเจ้าของตลาด
อ๋อ บ้านเจ้าของตลาด
ใช่ครับ ที่ลูกค้าชอบที่สุดเลยก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้ง
ขายแก้วเท่าไหร่คะ
สี่สิบห้าบาทครับสักครู่ครับ
ตลาดใหม่วัฒนา โอ้ มุมนี้มุมคลาสสิกมาก ดูดิ เห็นปะ นี่ดูมีทีวีเก่า วิทยุเก่า บางอันก็เกิดไม่ทันนะ <chuckles>
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เก่าแก่นะครับตั้งแต่เปิดตลาดเลย รุ่นรุ่นเตี่ยรุ่นพ่อเขาอะคือเสียไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้รุ่นลูกลองไปดูรุ่นลูกดูดูรุ่นลูกเขาก็จะมีหกสิบกว่าแล้วครับ
รุ่นลูก นี่ค่ะ ได้แล้ว กาแฟน้ำผึ้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรือลำเนี้ย คนขายบอกว่าหาไม่ได้แล้ว เพราะเรือลำใหญ่ ปกติตอนนี้จะเป็นเรือลำเล็ก เดี๋ยวชิมบะหมี่แห้งบ้าง บะหมี่หมูต้มยำ ปรุงรสมาแล้ว มีพริกป่น มีน้ำตาล ใส่ถั่วลิสง ดูหมูดูตับดิ ยี่สิบบาท รสชาติหวานนำ เค็มเปรี้ยวเผ็ด โอ้โห ดูหมูแต่ละชิ้นดิ หั่นชิ้นหนาใหญ่ ทุกชิ้น ดูดิ อืม ตับ แต่ตับเมื่อกี้ชิ้นใหญ่ อันนี้ตับชิ้นเล็ก แต่ว่าได้หลายชิ้น รสชาติจะเน้นหวานนำนะคะ เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวโบราณ เหมือนก๋วยเตี๋ยวกินกันสมัยเด็กๆอ่ะ ตลาดนี้เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าปิดสี่โมงเย็น ไปกันกลับกัน รายละเอียดของร้านแต่จะลงไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอนหนึ่งทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ